สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเอนญ่ากับอลิสมาเที่ยวที่ไหนคะ Scenery Farm วันนี้เป็นช่วงปีใหม่นะ ก็เลยพาเด็กๆมาเที่ยวกัน เราไปดูข้างในกันว่า
มีกิจกรรม
จะสนุกแค่ไหนมีกิจกรรมอะไรเล่นอีกมั่ง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เดี๋ยวตามไปเลย
ด้วยนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น Enya ตื่นเต้นใหญ่
ต้องรอก่อนเอนญ่ารอ
วิ่งไปแล้ว
รอรอบต่อไป รอรอบต่อไปก่อนนั่งรอนั่งรอก่อนนั่งรอก่อนนั่งรอก่อน
อ๋อ นั่งรอคิวเยอะค่ะ
นั่งรอนั่งรอนั่งรอ
รองเท้า
ระหว่างรอนะคะ
ไม่ต้องถอด
ระหว่างรอเหรอคะ รออะไรคะเนี่ย เรารอทำอะไรอยู่
ขี่ม้า
เล่นขี่ม้าหมุนเหรอ ใช่ไหมนั่งม้าหมุนนะ รอเนอะ
มาแล้วบัตรมาแล้ว
ไหนบัตรได้แล้วได้บัตรแล้ว
อ๋อชิงช้านะคะ เราก็จะมาขึ้น อุ๊ยชิงช้าจะหมดรอบแล้ว เราก็จะมาขึ้นบันไดเล่นเขาอยู่ใกล้ๆกับชิงช้าเลยนี่เอ้ยไม่ใช่ หมาหมุนอ๋อไม่ใช่เริ่มออกเดินทางแล้วนะคะ ตอนนี้ Enya สนุกเปล่า
โอ้โหเพิ่งเริ่มเองใช่ไหมสนุกไหม
<laughs> เออยิ้มใหญ่เลยเดี๋ยว
โอ้ยม้าหมุนอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะ
มันขึ้นลงขึ้นลงด้วยนะคะ
ขึ้นลงได้ด้วยโอ้โหเวียนหัว มันจะลงเหลือเกิน
<laughs> อลิชอบ
ชอบไหมคะ ป้าพามาชอบไหมคะ โอ้ยป้าพามาต้องหอมป้าทีนึงแล้วมั้ง ป้าพามาต้องหอมป้าทีนึงแล้วมั้ง
Enya สนุกไหม
แล้วหอมมามิที
นี่สนุกแล้วเหรอ <laughs> ทำไมนะ ถาม Enya สนุกไหมนะ Enya แบบ
ยังกลัวอยู่
นี่ มีกระจกด้วยนะคะมีกระจกด้วยนะคะ
ทำไมหัวเป็นอย่างนี้ล่ะลูก
มีเพลงด้วย โอ้มีไฟด้วย ว้าว
อ๋อเดี๋ยวเราไปแลก snack ตรงนู้น
อืม
ไหนน่าสนุก
<laughs> อันนี้สงสัยอะไรคะ
สงสัยอะไรคะ
<laughs>
สงสัยข้างบน
สงสัยว่ามันขึ้นลงขึ้นลง
ขึ้นลงขึ้นลงได้ใช่ไหม นี่คือบัตรที่เราได้มานะคะ มันมีหลายเรทราคามากเลย แต่เขาก็ลดราคาอยู่นะ เราซื้อไซส์ M กับไซส์ L มา เพราะว่าน้องๆคงทำกิจกรรมอะไรไม่เยอะแน่นอน เพราะคนเยอะมาก เราก็เลยเลือกเป็นไซส์อะไรนะพี่เนย
ไซส์ M กับไซส์
ไซส์ M 150 ไซส์ L 200 แล้วไซส์ XL คือ 250 นะ ไซส์ที่เราเลือกมาเราก็จะได้นี่ด้วย นี่
ขนม
ขนม ทำขนมได้ มีน้ำ มีขนมเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปข้างในกันดีกว่า
มีหมูแคะด้วย นะคะ snowman โอ้ยปั๊มน้ำมันบัตรผ่านประตูแลกคูปองเล่นเกม ใช่ค่ะ เล่นเถอะ
ก็เราเสียตังค์แล้ว
<laughs> อุ้ยอันนี้น่าจะได้ของแน่ๆ อันนี้คือจับฉลากใช่ไหม จับฉลาก แลกบัตรมาแล้วค่ะ ได้อะไรบ้างอะ
เล่นได้ทุกอย่าง เว้นตักไข่กับยิงธนู
น่ายิงธนู อ๋อ
ให้อาหารคูปองแรก
นู่นตรงนู้นมีที่ให้เลี้ยงอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารกัน ไอ้ย่าไปเล่นเกมก่อนเร็ว
กำลังใจกำลังใจเดี๋ยวเด็กๆเราไปเตะบอลกันไหมเนี่ยตรงเนี้ย เตะให้เข้ารูเนี่ยเห็นปะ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 นี่ไงเห็นปะเห็นปะ
เดี๋ยวพี่เขาเหงาแล้วเดี๋ยวเราไปเตะบอลกัน
แป๊บนึงรอนะคะ จะเข้าสักลูกไหมลูก เหลืออีกลูกหนึ่งลูกสุดท้าย ไปไหมไม่เข้าไม่เข้าเอาแรงๆเอาแรงๆอันนี้เอาแรงๆเอาอีกรอบไหมอัญญา สอง เตะแรงๆ อ่ะ แป๊บนึงรอ
ครบยังอันนี้ครบยัง
สาม สุดท้าย ไม่เข้าเลย Enya จะเอาอีกรอบแล้วนะ เฮ้ยได้ เข้าแล้วหนึ่งแล้ว เอาไปนับก่อน นับก่อนให้ปานับก่อน เฮ้ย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  อีกสองลูกอีกสองลูกใจเย็นใจเย็น เอ้ยอดละอดละเหลืออีกลูกหนึ่ง เออ แบบนี้นะอลิส
มีชุดบาทด้วย หนึ่งเกมอุ้ยสูได้สองลูกลงเลยเออได้สองลูกหนึ่งละหนึ่ง
สอง
เอะสอง
ได้
สองลูกได้ตุ๊กตา
สู้ๆป๊าป๊าสู้ๆบอกดิ
ว้า อดแล้ว ลูกสุดท้าย
ไม่ได้สักลูกค่ะ
<laughs> ถ่ายไม่ทัน เอ้ย
ได้แค่สองลูก
สองทีต้องเอาให้ล้มมันมีต้องเอาให้ล้ม
โอ้
<laughs> เน้นกระเด้งแล้วก็หล่น <laughs> บัตรสุดท้าย
อย่าเพิ่งนะนับก่อนนะ
มี7ลูก
นับก่อนนะ
ก่อนนับก่อนต้องนับ1 2 3ก่อน
สองสามโยนนะ
ไม่เอา คนละลูกรอก่อนรอนับอยู่ เอาให้ลงหลุมนะเห็นป่ะโยนอย่างนี้ปึ๊บอย่างนี้แหละ หรือว่า โยนปึ้งเข้าไปในหลุมอ่ะในร่องเขียว
ให้ มามีโยนเป็นตัวอย่างมามีโยนเป็นตัวอย่าง
เดี๋ยวมันไม่โยนให้ดูมันไม่โยนให้ดูนะคะเดี๋ยวมันโยนให้ดู
เอ้ยไม่ลง
ไอ้ยาลงเลย
ยาตายยาเร็ว
เฮ้ย
เอ้ย
อเล็กอเล็กตาน้องมั่งตาน้องมั่ง
ไอ้ยัยรอดยังเองนะ
อเล็กอเล็ก อ่ะหลบหลบให้น้องหน่อย แรงแรง
เออ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
ลุงอุ้มต้องให้ลุงอุ้ม
อ่ะยักก่อนให้ยักก่อนให้พี่ยักก่อนไม่ได้หรอ
เอา
ต้องโยนมันต้องโยน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ขึ้นต้องโยน
โยนแรงๆโยนขึ้นโยนขึ้นโยนอย่างนี้โยนอย่างนี้ เออเอาใหม่เอาใหม่
ถอยมาหน่อย
ถอยมาถอยมาถอยมา
โยนหนึ่งสองสามไป
ไม่ได้ได้แค่นั้นแหละได้ลูกเดียวหมดแล้ว
อ่ะพี่เขาต่อแล้ว
ค่ะ
พี่เขาเล่นต่อแล้วป่ะ
เราไปดู
ขอบคุณค่ะด้วย
ไป
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าแหลมแน่จริงเดี๋ยวเฮ้ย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 ดูสายตาดูสายตา
โอ้ โอ
โอ้ชัด
้
โอ้ชัดเลย แต่ว่าเบรกไงครูโบ เออนักเรียนห้องครูโบเบรกนี่เจ้านี่มันแสบเกินละเฮ้ยเฮ้ยใจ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 เบรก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 
เอ้ยยายเก่งไหม
ถูกเกิน
เก่งไหม
ตบมือดิ
โอ้โหอะไรมันจะขนาดไหนขนาดไหนขนาดนั้นคุณบิว ถ้าตกลงมาแค่ขาหักเนี่ยออกลมแรงด้วยมา
ใช้ไฟด้วยนะคะ
แน่จริงโดดข้ามมันเลย รู้แล้ว หน้าม้าหายไปไหนรู้แล้ว เหลือแต่หน้าหมาเนี่ย โล้นหมดแล้วเนี่ย กลัวใช่ไหมล่ะลงอย่างไว ลงอย่างไวกลัวใช่ไหมกลัวกลับห้องไป
ไม่ได้กลัว
ไม่ได้กลัวแล้วทำไมไม่โดด
อยากได้กำลังใจค่ะ
ดังนั้นขอเสียงปรบมือด้วยนะเป็นกำลังใจให้
เล่นตบมือแล้วตบมือให้แก่แล้ว
มา
เองวางอะไร
หนึ่งสองสามอีกรอบหนึ่ง มาหนึ่งสองสามอีกรอบหนึ่ง อ๋อ
ลุกขึ้นยืนเริ่มกันเลยค่ะ ย่อเอวดีเอวดี ว้าวสวัสดีค่ะแล้วโอเครอก่อนรอก่อน แหมอินดูเอ็นดูแล้วกันนะคะขอเสียงตบมือเขาหน่อยค่ะ พร้อมแล้วโดดค่ะ ว้าวเข้าใจได้มันต่ำไงอ่ะพร้อมแล้วโดดค่ะ โอ้โห ขาสั่นแบบนี้แล้วก็อันนี้แหละไม่รอดแน่เลยค่ะพร้อมแล้วโดดค่ะ เฮ้ยสุดยอดอ่ะไม่ธรรมดาเป็นไงบอกแล้วพลังงานเขาเยอะ ลุกขึ้นยืน เริ่มค่ะ เอาแล้วเอาแล้ว หยุด ไปต่อค่ะ รอแล้วว่าสูสีมากแต่มันโดนสูสีมาก โอ้โห
อร่อยไหมแก ครับ ครับ แกะอร่อยไหมแก ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว กินยอดอ่อนๆอยู่ใกล้ปลาเนี่ยปลากอดไว้อยู่
มายืนดูยืนดูแล้วกันยืนดู
กลัวเนี่ยกลัวนะคะ หนึ่งอันนะหนึ่งอัน
อันเล็กนะคะอันใหญ่ไม่มีรางวัลนะคะ
<laughs>
อันเล็กไป
อันใหญ่ไหม <laughs> อันใหญ่เขาบอกไม่มีรางวัลอย่างเงี้ยเอาอันเล็ก
อันเล็กเอาอันเล็ก
โอ้สีม่วงด้วย อันเดียวอันเดียวลูกอันเดียว
ได้แล้วอ่ะพี่ครับ
อ่ะ ให้พี่เขาเลย
ของนี้นะคะได้เลย
เทน้ำลง โอเควางไว้
ได้เป็นดินสอแฟนซีค่ะ
โอ้ยยังได้ดินสอ
เอารางวัลเร็วเอารางวัล
โอ้ยไปเอารางวัลแล้ว
คุยก่อนคุยก่อนเอารางวัลเร็ว นู่นน่ะพี่ให้เลือกพี่เลือกดินสอแล้ว
อุ้ยเนี่ย
วางลงก่อน
อลิสเลยค่ะอลิส
อุ้ยเอาไหนเนี่ยได้หนึ่งอัน
เอาสีอะไรย่าดูก่อนมีสีอะไรมั้ง
ไข่ไหมคะซื้อเพิ่มกับเราตรงเต็นท์เหลืองแดงได้เลยนะคะ
เฮ้ยเอานี้เหรอ
กวางเหรอ มี snowman ด้วยนะ มี snowman ตรงนี้ด้วยนะ เอาไหนดี
จะไม่จับสักที
เอาอันเดียวอันเดียวอันเดียว
ได้อันเดียวนะ ได้อันเดียวนะเอาคืนอันหนึ่ง
นี้
เดี๋ยวขอบคุณค่าพี่ด้วย มาโล่
เดี๋ยวที่น้อง
โชว์ดิได้อะไร
ไหนดูซิได้อะไรคะ โอ้ปากกา
โชว์ดิโชว์กล้อง
โชว์กล้องโชว์กล้อง
ว้าว
เดี๋ยวเราไข่เล็กๆไข่เล็กๆ
เอาอันเดียวอันเดียวอันเดียว
ไปให้พี่ให้พี่
ได้คนละฟองแน่ได้เท่ากันนะคนละฟองดูน้องได้อะไร
เอาวางเลยเอาวางเลยเอาวาง
ดินสอแฟนซี
เหมือนกันเลย
ได้ที่สองเหมือนย่าเลย
พอแล้วพอแล้วได้แค่นี้ค่ะมาลงไปลง
อันไหนดีคะ
ดูอลิสได้อะไร
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
เหมือนกันไหมเอาเหมือนกันไหม
มีหลายลายเลยนะ
อืม
ตัวนี้นะคะ
กวางกวาง
วาง
<laughs>
ขอบคุณค่ะไปลง
สนุกไหม เฮ้ยไหนยาย่าโชว์หน้าแกะเร็วโชว์หน้าแกะสิคะ
อาหันตาหันให้
นี่
อ่ะปล่อยมือจับ้ไว้
โอ มีเหมือนกันเลย แต่งตัวอย่างกับแฝด อร่อยไหมคะ อร่อย แบ่งพี่เนยได้ไหมคะ อุ้ยแบ่งพี่เนยด้วย อืม อืม อร่อยมากเลย เนาะ
ลอง
ที่เนื้ออร่อยที่สุดในโลกนะคะนั่นคือแกะสายพันธุ์ซัฟโฟกนำเข้าจากประเทศอังกฤษโบกี้ที่3ค่ะ ตามมาด้วยค่ะโบกี้ที่4 oh my god หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูนะคะนี่คือแกะสายพันธุ์บอลค่ะซึ่งแกะสายพันธุ์บอลโบกี้ที่4นี้
The Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
Do you know the Muffin
ไปเรื่อยๆน้องไปไหนใช่ไหมคะน้องไปวนได้ก็ตามนี้แล้วก็วนมาสุดยอดนะคะ
มาแล้ว
นะคะแล้วก็เป็นชีสเห็นไหมลูกเป็ดเลยทีเดียวนะคะ เริ่มค่ะ โอ้รอบนี้ไปแล้วนะอุ้ยเป็นไงพลังงานเยอะไหมเยอะนะคะดูเอาวิ่งไปเลยค่ะวิ่งไปเลยวิ่งอ้อมโลกไปเลยนะคะ รอบที่หนึ่งแล้วพี่คนนี้ รอบที่หนึ่งผ่านไป โอ้โหสุดยอดเลยค่ะพี่ค่ะตั้งตัวอย่างกับเสือชี้ทางเลยทีเดียวรอบที่สอง รอบที่สองนะ รอบที่สองมาเลยเอารอบที่สองยังไงดิโอ้ยสุดยอด
เป็นไงบ้างคะวันนี้สนุกไหม ชอบอะไรมากที่สุด
สวนชาติ
รู้แล้ว อาลิชอบอะไรมากที่สุดคะ
ชอบขี่ม้าอ๋อ
ย่าไม่ชอบอะไรเลยใช่ไหม
เอ๊ะชอบดูหมาไหม
ชอบดูหมาไหมอ่ะ ชอบเหรอมามีว่าที่ Enya จะชอบนะ เม็ดนม
ของกิน
กินอยู่อย่างเดียวดูโชว์ก็กินเม็ดนม สำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับน้องเอนญ่ากับน้องอลิสด้วยนะ บ๊ายบาย ยิ้มหน่อย
Happy New Year ค่ะ
Happy New Year.